รู้ไหมว่าดินเนี่ยใช้ไปนานๆใส่ปุ๋ยนานๆมันก็จะเป็นกรด
คำถามจากทางบ้านนะคะแอดซอยสามารถปล่อยกับน้ำหยดได้ไหม
ครับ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  ได้เลยคือเราทำมาเนี่ยแอดซอยตัวนี้ละลายน้ำได้เร็วเพราะฉะนั้นคุณปล่อยไปกับน้ำหยดหรือปล่อยไปกับระบบท่อ fertigation อ่ะให้ไปตามระบบท่อได้หมดละลายน้ำมันเร็วมากแล้วก็ผลที่ออกมาเนี่ยตัวชี้วัดเห็นชัดๆเลยประมาณสักไม่เกินอาทิตย์คุณจะเห็นว่าค่า pH เนี่ยมันจะสูงขึ้นประมาณ หกจุดห้า ใช้ง่ายครับใช้ง่าย
ใช้แก้อะไรได้บ้างคะ
แอดซอยเนี่ยเราทำมาสำหรับแก้ดินเป็นกรดรู้ไหมว่าดินเนี่ยใช้ไปนานๆใส่ปุ๋ยนานๆมันก็จะเป็นกรดเพราะฉะนั้นแอดซอยเนี่ยมันก็จะผสมน้ำแล้วรดไปบริเวณทรงพุ่มที่คุณปลูกนะเพราะฉะนั้นเดิม pH มันเท่าไหร่ค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินเท่าไหร่ ถ้าเป็นกรดก็คือต่ำกว่า หกจุดห้า อาจจะได้สี่อาจจะได้สามคุณใส่แอดซอยไปวันนี้อีกสักอาทิตย์หนึ่งคุณเอาไปวัดค่า pH มันก็จะขึ้นมานะหนู
จ้ะ
ขึ้นมาเป็น หกจุดห้า ตรงนี้แหละทำให้คุณปลูกพืชทุกๆอย่างเจริญเติบโตได้ดี